แอฟ ทักษอร แพท ณปภา อำลารายการดัง เจ็ด ปี ออกอากาศจะเป็นวันสุดท้าย วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอฟ ทักษอร แพท ณปภา ปุ้ยพิมลวรรณ ตุ้ยตุ๋ยพุทธชาติ เหล่าพิธีกรมารวมตัวในรายการอำลาครั้งสุดท้ายในการจัดรายการ แชร์ข่าวสาวสตรองครบ เจ็ด ปี โดยในวันสุดท้ายในการจัดรายการพิธีกรนั่งพูดคุยเรื่องราวในอดีต ย้อนภาพตั้งแต่จัดรายการปีแรกเทปแรก สอง พฤษภาคม สมัยน้องเรซซิ่งและน้องปีใหม่ยังเป็นเด็กน้อย ตอนนี้น้องเรซซิ่ง แปด ขวบและน้องปีใหม่ สิบ ขวบแล้ว เผยความรู้สึกแต่ละคนตั้งแต่วันแรกและความรู้สึกที่จะไม่ได้ทำรายการนี้แล้ว จากนี้ไปไม่ได้มาทำรายการแชร์ข่าวสาวสตรองแล้วคงจะเหงาๆ โดยทางเพจรายการก็ได้โพสต์ข้อความถึงแฟนๆว่า มาร่วมทิ้งท้ายบอกความในใจให้รายการ แฮชแท็ก แชร์ข่าวสาวสตรอง ซึ่งจะออกอากาศวันนี้เป็นวันสุดท้ายกันนะคะ ขอบคุณค่ะ